TK Teen ค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วง Teen Style สไตล์มันๆของคนวัย teen เพื่อนๆคะในปัจจุบันอินเทอร์เน็ตเข้ามามีบทบาทกับชีวิตของวัยรุ่นอย่างมากเลยนะคะ ต้องยอมรับกันเลยว่าวัยรุ่นไทยเนี่ยติดอินเทอร์เน็ตซะยิ่งกว่าเล่นกีฬากันอีกค่ะ แต่ในแง่ของข้อดีของสังคมออนไลน์บนอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็มีอยู่มากเลย นั่นก็คือทำให้วัยรุ่นอย่างเราเนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเล่าประสบการณ์แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวดีๆกันได้ อย่างเช่น Teen Style ที่โบลิ่งจะพาเพื่อนๆมารู้จักกันในวันนี้ค่ะ Teen Style เย้ และเว็บไซต์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ตอนนี้นะคะ ก็คือเว็บเด็กดี ดอท คอม ค่ะแน่เพื่อนๆต้องคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างแน่ๆเลย เพราะเว็บไซต์นี้นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ยังเรียกได้ว่าเป็นสื่ออินเทอร์เน็ตที่สร้างสรรค์กับเยาวชนไทยมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเอ๊ะเพื่อนๆเคยสงสัยกันบ้างหรือเปล่าคะว่ากว่าที่เราจะมาเป็นนักเขียนออนไลน์ได้เนี่ย จะต้องทำยังไงกันบ้าง แล้วทำไมถึงเกิดพื้นที่ดีๆแบบนี้ ซึ่งเปิดโอกาสให้กับเยาวชน เดี๋ยวตามโบลิ่งไปพูดคุยกับผู้ก่อตั้งเว็บไซต์เด็กดีกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่โน
สวัสดีครับเชิญนั่งครับ
ต อ๋อขอบคุณค่ะ คิดยังไงคะทำไมถึงได้สร้างเว็บเด็กดีขึ้นมา ซึ่งมันเป็นเว็บที่เปิดโอกาสให้กับเยาวชนได้แสดงผลงานมากมายเลย
ย้อนกลับไปเมื่อ แปด ปีที่แล้วครับ ก็คือสมัยนั้นเนี่ยเรามองว่าเราเป็นวัยรุ่นอยู่ตอนนั้นนะครับ ก็มองว่าอยากจะมีเว็บหนึ่งเนี่ยที่เป็นเหมือนกับศูนย์กลางของวัยรุ่นคือเด็กเนี่ยสามารถเข้ามาพบปะพูดคุยกัน แล้วก็ต้องการข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์อย่างเงี้ยอย่างเช่นเรื่องทั้งเรื่องเรียนเรื่องบันเทิงเรื่องต่างๆเนี่ยก็สามารถหาได้ครับ ก็หลักๆเนี่ยแนวคิดของเราเนี่ยจะมีสี่หลัก character ของเรามีสี่อย่างก็คือหนึ่ง sociable ก็คือว่าเด็กเนี่ยต้องการพบปะพูดคุยกับเพื่อน ก็จะให้เด็กเข้ามาเนี่ยพูดคุยกันได้โดยที่มีการดูแลจากรุ่นพี่นะครับหรือเพื่อนๆสงสัยอะไรก็ถามได้
ค่ะ
sociable สองก็คือ in trend ก็คือว่าเว็บเราเนี่ยเน้นว่าเราจะอัปเดตเทรนด์ให้เด็กไม่ตกยุคเป็นเด็กทันสมัยก็คือตอนนี้มีข่าว เอ เอฟ ข่าวดารา มีหนังอะไรก็ตามเนี่ยจะอัปเดตให้ไปคุยกับเพื่อนโรงเรียนเนี่ยก็ไม่เชยแน่นอนสามก็คือ smart smart คือมีความรู้ให้เสมอ อย่างเช่น ถ้าเกิดเด็กเขาต้องการสอบเนี่ยใกล้สอบก็จะมีความรู้ข่าวสารให้หรือ entrance ต้องทำอะไรบ้างก็จะมีข้อมูลให้อะครับ สุดท้ายก็คือสำคัญมากก็คือ express identity ก็คือเน้นให้เด็กเนี่ยสามารถแสดงตัวตนของตัวเอง อย่างเช่นเด็กคนไหนชอบแต่งกลอนก็เข้ามาโพสต์กลอนได้ คนไหนชอบเขียนไดอารี่ก็เข้ามาเขียนไดอารี่ได้ โดยเฉพาะน้องๆที่ชอบเขียนนิยายอ่านนิยายเนี่ยก็เข้ามาอ่านนิยายเขียนนิยายกันได้จนเป็นผลงานกันถึงปัจจุบันนี้ครับ
อ่าดีมากๆเลยค่ะ ก็เรียกว่าเป็นการเปิดเวทีให้กับน้องๆที่อยากจะเป็นนักเขียน
ครับ
ได้แสดงตัวตนของพวกเขาออกมาด้วย
ครับ
ตอนนี้มีนักเขียนที่เกิดจากเว็บของเราเนี่ยไปประมาณกี่คนแล้วคะ
ก็น่าจะเป็นร้อยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้มีหนังสือที่ตีพิมพ์เนี่ยเป็นเล่มเนี่ยก็ประมาณห้าร้อยกว่าเล่ม
โบลิ่งว่าเยาวชนไทยสมัยนี้โชคดีมากๆเลยค่ะ ที่มีพื้นที่ให้เราได้แสดงออกทางความคิดและก็จินตนาการอย่างสร้างสรรค์และก็ถูกต้องค่ะ ทำไมถึงได้มาเป็นนักเขียน
Coming to you, honey, on the east side running, and I ain't got time to waste.
คือเริ่มจากเอานิยายที่เราเขียนนะคะไปลงไว้ในเว็บแล้วก็ทางบกของสำนักพิมพ์เนี่ยมาเห็นเข้าก็เลยติดต่อมาค่ะ
และอย่างของแอคนะคะ
I've been trying all night long. I put up with your favorite songs all night.
คือเริ่มจากความชอบส่วนตัวฮะค่อยๆเริ่มมาตั้งแต่มสามฮะค่อยๆแบบเขียนไปเรื่อยๆตอนแรกก็ยังไม่ให้ใครอ่านนะแล้วก็ส่งประกวดไปเรื่อยๆทีละชิ้นทีละชิ้นจนพอเริ่มมั่นใจในตัวเองแล้วก็เอาไปลงในเว็บเด็กดีอะฮะ
ของแอคนี่เขียนมาตั้งแต่มสามเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
และอย่างของพี่แตมนะคะอย่างนี้พี่แตมที่ก่อนที่เราเอามาลงในเว็บเด็กดีเนี่ย
ค่ะ อือหือ
เราคาดฝันไว้หรือว่าเอ้ยฉันอยากจะเป็นนักเขียนนะฉันอยากจะได้ออกหนังสืออันนี้เป็นความฝันหรือเปล่าคะหรือ
เป็นความฝันเหมือนกันค่ะว่าอยากเป็นนักเขียนแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยนักเขียนนิยายเนี่ยยังไม่ค่อยบูมเท่าไหร่ที่เป็นวัยรุ่นนะคะ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าแค่เอามาลงให้คนได้อ่านกันแล้วก็มี feedback ตอบกลับมาก็พอแล้วแต่ว่าพอมาตอนหลังได้รับการติดต่อให้เป็นนักเขียนจริงๆก็เลยรู้สึกดีใจมากค่ะ
ทีนี้คิดว่าอะไรคือจุดเด่นของงานเราที่ทำให้คนเนี่ยสนับสนุนแล้วก็อ่านผลงานเรามาตลอด
ของตัวเองก็จะเป็นแนวที่แบบตลกขำขันหน่อยแล้วก็มีเหตุการณ์อะไรที่ประหลาดประหลาดแหวกกว่าชาวบ้านเขาอะไรเงี้ยค่ะคนก็เลยจะติดตามแล้วก็สนใจงานของเราเป็นพิเศษค่ะเล่มนี้ก็เป็นเล่มที่ชอบที่สุดที่แต่งมาคือเรื่องจับนายวายร้ายมารับใช้ยายคุณหนูค่ะเป็นแนวความรักกุ๊กกิ๊กแล้วก็เรื่องจะมีแบบเน้นการหักมุมแล้วก็เน้นใส่มุกตลกขำขันแล้วก็เหตุการณ์ฮาๆเข้าไปอะค่ะ
ก็ให้คนอ่านเนี่ยอ่านแล้วก็ยิ้มได้
ใช่ ค่ะอาจจะแบบเว่อร์ๆนิดหน่อยแต่ว่าสนุกแน่นอน
ของผมเนี่ยจะเป็นแนวสยองขวัญนะฮะให้คนอ่านรู้สึกถึงความเครียดที่แบบ ค่อยๆกดดันเข้ามาฮะแล้วแบบค่อยมีอะไรที่น่ากลัวลงเข้าไปแบบตูมทีเดียวเลยอะฮะอย่างเล่มเนี้ยฮะเรื่องแฮกเกอร์คอมพิวเตอร์อาถรรพ์นะฮะอันนี้ออกเป็นเล่มสองฮะเป็นเล่มจบนะฮะอารมณ์ก็จะเป็นประมาณว่า
ค่ะ
ความเหงาความเศร้าแล้วก็ อ่าเน้นเรื่องกดดันจิตใจของมนุษย์อะไรประมาณนั้นนะฮะ
เราสองคนคิดยังไงกับเว็บเด็กดีที่เปิดโอกาสพื้นที่ให้พื้นที่กับเยาวชนให้สามารถมาแสดงความคิดเห็นมาแสดงผลงานของตัวเองคะ
เราได้เอานิยายของเรามาลงในเว็บเนี่ยมีคนมาอ่านมีคนมาโหวตมีคนมาติดตามเนี่ยค่ะจนนิยายเราได้รับความนิยมขึ้นมาหรือว่ามีคนสนใจมากขึ้นนะคะก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่านิยายของเราแบบสนุกแล้วก็เด่นออกมาเราก็สามารถใช้เป็นใบเบิกทางที่จะทำให้สำนักพิมพ์สนใจเรามากขึ้น
เปอร์เซ็นต์การอ่านนะจากแต่ก่อนที่เด็กไทยอ่านหนังสือแค่ปีละสามบรรทัดนะตอนนี้มันเพิ่มขึ้นมาแล้วเพราะว่าการลงนิยายในไซเบอร์สเปซเนี่ยแหละเป็นทำให้เด็กเด็กไทยและคนไทยอ่านหนังสือมากขึ้น นี่ถือว่าเป็นประโยชน์ที่ดีที่สุดเลย
เริ่มต้นจากการที่เป็นคนชอบเขียนหนังสือนะคะ เขียนลงใส่สมุดแล้วก็แลกเปลี่ยนให้เพื่อนอ่าน แล้วก็ให้เพื่อนวิจารณ์เข้ามา จากนั้นเพื่อนก็มีแนะนำเข้ามาค่ะว่ามีเว็บหนึ่งนะที่ให้เอาไปโพสต์ลงนิยายได้เว็บเด็กดี ดอท คอม นะคะ แล้วพอเอาไปลงเนี่ยก็เริ่มมีผลตอบรับโดยที่มีเด็กๆเข้ามาอ่าน มีเพื่อนรุ่นเดียวกันเข้ามาอ่าน แล้วเขาก็เริ่มมีการคอมเมนต์ มันทำให้เราเกิดการพัฒนาฝีมือจากการที่มีคนเข้ามาติชมนะคะ จากนั้นสถาพรก็ตอบกลับมาว่าตอบรับเรื่องของเราเอาไปตีพิมพ์ค่ะ จนได้เป็นรูปเล่มก็คือเรื่อง Bad Boy and Sassy Girl นายตัวร้ายกับยายตัวแสบนะคะ แนวการเขียนของโยนะคะ ก็จะเป็นแนวรักใสๆ แต่ของโยเนี่ยค่ะจะแปลกตรงที่ว่า เนื้อเรื่อง จะชอบสอดแทรกแง่มุมความคิดรวมไปถึงการเป็นไปได้จริงในสังคมไทยอะค่ะ
ตอนที่ได้รับการติดต่อจากสำนักพิมพ์ครั้งแรกนะครับ ว่าอยากจะขอตีพิมพ์เรื่องผลงานของผม ผมก็รู้สึกดีใจมากๆครับตื่นเต้นมากๆ ไม่คิดมาก่อนว่าเราจะมีโอกาสแบบนี้บ้าง เพราะว่าตัวผมเองอ่ะก็เริ่มเขียนงานมาตั้งแต่ตอนม สี่ ม ห้า ม หก เป็นเวลาเวลาสามปีนะครับ ที่ได้เขียนลงเว็บไซต์ งานเขียนที่ผมเขียนออกมาจะเป็นแนวแฟนตาซีไซไฟนะครับ เรื่องล่าสุดนะครับ ชื่อเรื่องว่า Blue Planet นะครับ ก็คือโลกของเราครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคนในอวกาศได้ลืมชื่อโลกกันไปหมดแล้วครับ ไม่รู้จักชื่อนี้ รู้จักกันแต่คำว่าดาวเคราะห์สีฟ้า ในเว็บไซต์ครับ เป็นแหล่งที่เยี่ยมมากๆ ในการที่เราจะเอาผลงานหน้าใหม่ที่ไม่มีใครรู้จักมาก่อนนะครับ ได้มาเผยแพร่ให้คนได้รู้จัก งานทุกประเภทนะครับ เว็บไซต์เปิดเส้นทางให้เราได้เสมอครับ
การที่เยาวชนเนี่ยได้ มีโอกาสเผยแพร่ผลงานเนี่ยมันจะเป็นแรงผลักดันนะครับก่อให้เกิดความคิดต่อยอดออกไป ก็จะมีงานใหม่ๆต่อเนื่องกันมาเป็นระลอกระลอกนะครับ ที่สำคัญคือว่างานเขียนเนี่ยนะฮะถ้าน้องๆเนี่ยได้สามารถพัฒนาฝีมือเนี่ยนะครับ ก็จะกลายเป็นอาชีพได้ ที่จะช่วยครอบครัวนะครับในการหารายได้นะครับ ในการที่จะสนับสนุนในการศึกษาตนเอง ให้ประสบความสำเร็จในอนาคตได้นะครับ
เห็นไหมนะคะว่าโอกาสในความจริงแล้วมีอยู่รอบตัวเราเสมอเลยค่ะ เพียงแต่เราต้องรู้จักเลือกใช้มันอย่างสร้างสรรค์และหมั่นพัฒนาฝึกฝนฝีมือของตนเอง วันข้างหน้ารับรองเลยนะคะ ว่าต้องมีคนเห็นคุณค่าของมันอย่างแน่นอนค่ะ